เกมอะไรอ่ะนุกไหม
เออ
ก็ กราบสวัสดีคนดูกันด้วย
เรื่องพี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยกูตกใจ เฮ้ยรองเท้าแจ็คเหรอ
โหดไปรองเท้า
แล้วก็แปดโลก
กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม Garena Free Fire นะครับนี่
เย้ อัดไว้ป่ะน่ะ
อัด
จริงป่ะ
จริงๆนี่ไงอัดอยู่มีไม้อยู่
ไหนดูดิ โอ้ย
วันนี้เราจะมา
เอ้า
ไม่ใช่
ท้า1-1 นะครับทุกคนเราจะมาท้า1-1ท้า1-1กับน้องแน็กนะครับ
อะไร ลาดิ
ท้า1-1แน็ก
โดนในแน็กแบกเองไอ้
ไอเบนเล่นไอเบนเล่น
นะครับแน็กแต่คือให้เบนซ์เล่นนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูย้อนกลับไปดูได้เมื่อ
เหี้ย
part ที่7ไม่ part ที่8นี่แหละจำไม่ได้ละ กลับไปดูเลยกลับไปดู
ได้คอฟดิวตี้อ่ะ
เอ้า
ลงไปหมดแล้ว
ผิดรหัส
ทั้งหมด20กว่า part อะคอออฟอะอย่าลืมไปดูด้วยคลิปเก่าๆ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคน
เอ๊ะมันเคยเล่นด้วยเหรอวะ
ก็แค่ที่มันของกูไปลงอ่ะ
เพราะตอนนั้นโทรศัพท์ยังไม่ค่อยดีอันนี้โทรศัพท์ได้แล้วเล่นได้ละก็
ขอออฟอะ
อ๋อเออโทรศัพท์ใหม่
ใช่โทรศัพท์ใหม่เล่นได้ละ
ที่ให้ภูมิมันไปอัดคลิปอะ
อ่ะ แล้วจังหวะนี้เราก็แบบไม่อยากพูดอะเดี๋ยวก็รู้อะเดี๋ยวก็รู้เองอะ
ดวลกับกูเอง ลูกซองอะ
เดี๋ยวก็รู้เองอะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวก็รู้เองว่าตานี้ใครจะชนะถ้า
แพ้เยอะด้วยนะแพ้เยอะกว่าชนะ
กูแพ้กูยอมหน้าขาวเต้นในตอเลยก็ได้
นี่
นี
โด่ดน้ำเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาอาจจะยังนะ เป็นการไม่เสียเวลาอะสร้างเลย
เดี๋ยวมา
เออปั๊บปุ่มเหมือน
ไข่แม่งก็สรรหาเหี้ยไปยัด
เอาไม่มี เป็นเพื่อนเฉย มา
สายชาร์จมีตรงไหน
ใ
สายชาร์จมีตรงไหน
ช้เป็นอะไรไทซี
กูมีไงมันถึงของกู
มา
เข้ายัง
มาถึงปลั๊กอะ
เดี๋ยวมาเลย
เออ
ไม่มีมึงได้ไงวะ
ก็อ่านสาย
999อ่ะ
ไม่มี ใส่
มาไหนขับแลนนะ
ไม่ เดี๋ยว เอาใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปกอคลิปเอาก็ได้ เนี่ยอันเนี้ย สร้างห้อง
ขับแลนมา
<coughs> ไหนวะ99ไม่เห็นมีเลย
ไอดีห้องอะไร
ID ห้อง 69616200
16200
มา โอ้โห โอ้ย ขอเช็คประวัติหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ยแดง2ดาว <coughs> จะมาสู้อะไรแดง3ดาวได้วะ มาเพื่อเป็นงานไม่เสียเวลากดเลยเริ่มขอคนละ1ไลค์ มา test กับ clan ไอ้กายเกมซิ่ง
มีแคนด้วย
แล้วอะไรเต็มหน้าจอหมดเลย
แคน เมียไอ้กายเกมซิ่งนะ
หืม
ตั้งค่า อันนั้นเกมเหรอ
มา
เอ้า
ตอนนี้ขอแบบใช้
อันนั้น ที่ความลื่นอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนผมขอใช้แค่ 1% พอนะ แค่ขี้เล็บผมอะแค่นั้นแหละ มันจะมาไหวอะไรกับผมฮะ
เล่นจ่อชา
เออชอบเล่นเมื่อก่อน
จะมาไหวอะไรกับผมจะมาไหวอะไรกับผม
กูชอบเล่นจ่อ จ่อ
ไอวอลอยู่ไหน ไอวอลอยู่ไหน
โอ้โหไอวออยู่ไหนดูโอ้โหเล่นเป็นไหมเนี่ยน้องฮะ ต้องให้พี่สอนเล่นไหม เฮ้ยไอวอลก็เท่อยู่นะแต่ก็ ไอวอลแค่นั้นอุ้ย อุ้ย
พูดตั้งนานเหี้ยที่หาย
เฮ้ย
โดนแดกเดียวล่วงเลย
อะไรวะ
บ่นเฮียอีก
ได้ หยามกูมากใช่ป่ะ
ประวัติโตโน่
พูดตั้งนานนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยหยามกูใช่ป่ะ
พูดตั้งนานความหมายตั้งเดิม
ไอ้เหี้ยยังไม่ถึง 5 นาทีกูตายเลยเฮ้ยเอาใหม่ทุกคน อันนั้นมันก็
ไหวโตโน่
เครื่องมันแหลกเมื่อกี้ มันอัดไปด้วยเครื่องมันแหลกเว้ย ออกมาได้ยังอะฮัลโหล มัวแต่อยู่ในรู มาดิ
ไม่หมดเลยวะ
ปราบ
เฮ้ย
เอาดีเอาดีสัตว์มาดิ
ไหนวะ
เอาดิ
รู้จัก
เฮ้ยเอา จอแป๊บนึง จอหลุด แป๊บนึงจอ
กูว่าแล้วไอ้สัตว์กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
หลุด เมื่อกี้จอหลุด
สุ่มแม่งไม่ไหวเลยวะ
เลื่อน
จอเมื่อกี้จอหลุด
มาเลื่อนมาเลื่อนติดหน้าจอตัวเอง
ไหนวะ
ไปไหนฮัลโหล
ปั๊บ
โชว์แล้วว่าเฮ้ย
ปั๊บ
ไม่พูดเยอะ ตาแรกอะเนาะตาแรกของวันด้วยเนี่ยอะ
ของอยู่นี่
บอกแล้วทุกคนผมยังไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะตาแรกให้มันแบบได้ใจ
อะไรวะ
ชนะมันก็งี้แหละ ดี
ตอนนี้เลย
ตาแรกให้มันได้ใจทุกคน
เดี๋ยวก็เลิกแล้ว
ตาแรกให้มันได้ใจ ให้มันเหลือง
แต่หลังๆนี่ไม่ได้ใจ
ให้มันเหลือง
เดี๋ยวเพิ่งนี่ล็อกปุ่มอยู่
เดี๋ยวเพิ่งเด้อปั๊บสุ่มก่อน
โอ้โห
ไอ้วองไว้เนี่ย
เออ
เล่นได้ไงอ่ะ
กายกูเล่น 4นิ้ว
อ๋อกูแม่งไม่ซื้อเกาะด้วยนี่หว่า
เล่น FF เล่น FF
ฮะ ดูยา
แล้วมันยิงตัวโดนด้วย
เฮ้ย มา
ว่า ไกลเพิ่งไกลเพิ่งปั๊บสุ่มก่อน
โอ้โหช้าสัตว์ อะไรวะ
เออได้อยู่ แม่งลื่นจัดเลย
มา
นี่โชว์ดิโชว์ดิปับ
ล็อกเลย
ล่วง แดงเถือก
พับพับให้มัน
บอกแล้วให้มัน
ช้าๆหน่อยเด้อ
เหลือง ปล่อยให้
แรกเลย
เด็กมันเหลืองทุกคนมาดู
แรก
ปล่อยให้เด็กมันเหลืองไม่นอน
นี่ได้ทีนี้เอาใหญ่เลยวะ
ยิงเลย
ไม่ก็กลัวแบบมึงจะได้แบบไม่ได้ซักสกอร์เลยอ่ะก็กลัวแบบไม่ได้ซักสกอร์เลยเดี๋ยวร้อง
เอาดีเอาดีเอาดี
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งไอ้กายไปเซวะ
โอ้โห
รัว รู้ว่า
โคตรเหี้ยเลย
โอ้ ทุกคนไม่มีคำว่าปานีในสังเวียนนะทุกคน
โอ้ยยังไม่ซื้อวอลเลยอ่ะ
ด้วย
ไม่ลองนะไม่ลองนะน้องเบน มันไม่มีคำว่าปานีอะน้อง เวลา
มามีเหี้ย
ไปหมดแล้ว
เวลาเทคนิคอะทุกคนเทคนิคการที่จะแบบว่าแป๊บหนึ่งไงมันต้องตั้งไอวอลให้มีชีตไม่ใช่มันยืนโง่ๆ
หมันหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เย่เว้น
ก็กูบอกกูไม่มีวอล
ยิงมันดิเฮีย
ไม่ใช่มันยืนโง่ๆ ฮัลโหลน้อง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลน้อง มาดิมาดิ ดิ
ครับเลยจริง
มาดิ มาดิ เฮ้ย ยืน เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวตายนะ
แดง แดง แดง
อ่ะแน็กมาเล่นดิ
โอ้โห
อะไรวะ
มันไม่ได้โอ้กูไม่งั้นนะตุ่มวะ
โอ้โห แค่นิดเดียวอ่ะสะกิดหัวไปหน่อยนึงอ่ะโอ้โห ก็รู้ว่าราชา
พี่เวลา
Free Fire อ่ะ จะ Free Fire โลบง Roblox อะไรก็มาเถอะ
เฮ้ย
99คง99คืนน่ะ มา
เหี้ยอะไรก็
เอ้า
เบนซ์มาแก้ได้นะแก้ได้นะครับ
แน็กเลยวะ
อะไร
เชื่อมต่อไม่ได้
คนอย่างนี้จะมาไหวอะไร จะมาไหวอะไร อุ้ย
เฮ้ย
หุย เชี่ย
เพื่ออะไร
เฮียมันโปเฮียมันโป
โอ้โหโอ้โห
เฮียมันพาแนวแน่นอน
หนึ่งเมตรของอยู่นี่
อย่างนี้เล่นด้วยฝีมือตัวเองไม่เป็น ไอ้แน็กก็มาได้แหละถ้าจะ
เอ้าเหี้ยปืนกูต้องซื้อใหม่เหรอ
ใช่ต้องซื้อใหม่หมด
อะไรแบบนี้
มันเป็นทุกนะ
แล้วกูโหลดมาฟรีไฟเจฟู
มา อุ้ย
เฮ้ยยืนนิ่งอย่างนี้
ยืนอย่ายืน บอกให้แบบมองซ้ายมองขวาดีๆบอก
ผมไม่ได้สีเลยวะ
มึงเล่นสเปซเหรอ ฮะ ร่วง <laughs> กูบอกแล้วอยากกระโดดเหมือนจิงโจ้
ต้องโหลดใหม่
โอ้ทุกคนจบไปแล้วนะครับโอ้โหก็รู้นะว่าใครชนะ 5-2 อ่ะไม่พูดเยอะ
กูแค่ไม่ได้เล่นเฉย
5-2 ไม่พูดเยอะแล้วก็แดง3ดาวด้วย
โอ้ยกูแดงสี่ดาวเนี่ยไอ้กาย
ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนเจอกันในคลิปหน้าเนาะโอเคครับสวัสดีครับผม
ไม่ไหว
อิ่มๆมาวันนี้อิ่มๆ
อิ่มจัด